เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปนอนเล่นกันที่พุทธมณฑลครับ เอาเจ้า Fortuner คันนี้ไปปรับเบาะ ปูที่นอนนอนกัน เปิดพัดลมรับลมธรรมชาติกันนะครับ ที่ พุทธมณฑล ไป วันนี้ถือโอกาสมาที่พุทธมณฑลครับเพราะได้ข่าวว่าพุทธมณฑลเนี่ยเขาเปิดแล้วก็เลยจะเอา การนอนในรถ Fortuner มานอนชิวๆเล่นๆให้มันแดดร่มลมตกที่พุทธมณฑลเนี่ยครับแบบนี้เลย สองที่นอนเดี๋ยวผมจะนอนเล่นตรงนี้นะครับกับบรรยากาศเดี๋ยวตั้งนี่พื้นที่แคมปิ้งเล็กๆชิวๆตรงนี้ โอกาสดีครับกว่า สามสี่ เดือนที่พุทธมณฑลปิดนะฮะอ๋อพามาดูพื้นที่หน่อย นอนชิวๆก็ต้องมีเบาะมีพัดลมนะครับ มีหมวกมีอุปกรณ์ไฟฟ้ามีที่เก็บของ ตามมาตรฐาน ชุดนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วแต่อันนี้เราทำแบบเร็วๆเรียบๆเพื่อจะมานอนเล่นๆกันครับ โอเคครับ ชิลๆดีครับกับการมานอนเล่นที่พุทธมณฑลครับ แล้วก็ มันรู้สึกสบายๆลมมันเย็นนะครับ แล้วก็บรรยากาศมันดี จริงๆถ้าร่มกว่านี้ก็จะดีครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ร้อนเลยนะฮะ เพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ซึ่งจริงๆพุทธมณฑลตอนนี้ก็มีหลายๆโซนที่ห้ามเข้ารถอะนะฮะ แต่คนยังพอเดินเข้าไปได้ มีการจำกัดเส้นทางมากขึ้นในการ เดินทางอยู่ภายในพุทธมณฑล แต่โดยภาพรวมก็ยังมาพักผ่อนกันได้ ในหลายๆพื้นที่ก็จะมีคน มาพักผ่อนในสวนหย่อมในพื้นที่ต่างๆอยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมด้วยและก็ภรรยา สุดท้ายก็คือนอนในรถ Fortuner ได้เหมือนเดิมครับ ชิลๆ มีลมจากธรรมชาติที่ ที่ ที่ดีมากๆ แล้วก็ยังมีลมพัดลมที่เราเตรียมมาจากมนุษย์แคมปิ้งอย่างเรานะครับ ก็ทำให้รถนอน Fortuner วันนี้ได้ออกมา พักผ่อนชิลๆสักครึ่งวันนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านกัน ดัดแปลงไป เพื่อใช้ประโยชน์ครับ ก็ฝากเป็นแนวทางครับ ซึ่งอันนี้ก็เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็ออกไซต์งานจริงสักครั้งหนึ่งแบบ ชิลๆแบบ half day trip ครับ สวัสดีครับ